สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่อิ่นอ้อยเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็ไปไหนไม่ได้ก็คือพาเพื่อนๆ อ่ามากราบพระขอพรที่วัดถ้ำแฝดนะคะ อ่าตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งพี่อ้อยเก็บคลิปไว้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้อัปโหลดลงนะคะ ก็เก็บไว้หลายคลิป ที่พี่อ้อยได้ไปมีโอกาสได้ไปกราบพระขอพรก็ได้เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งเป็นภาพแนวตั้ง อันนี้ก็พี่อ้อยพาเพื่อนลงมาที่วัดถ้ำแฝดนะคะ ภายในถ้ำก็จะประมาณนี้ไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ก็ลงมา กราบพระขอพรนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็เป็น ชาวพุทธเราก็ทำทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามอัธยาศัยเรา นะคะ ก็ได้พาเพื่อนลงมากราบ แล้วก็พอขึ้นมาอีก ที่หนึ่งก็จะเป็นถ้ำอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เขาถึงเรียกว่าวัดถ้ำแฝดก็คือมีถ้ำเล็กๆอยู่คู่กัน เพื่อก็ลงไปกราบพระขอพรนะคะ ภายในถ้ำก็ทั้งสองถ้ำล่ะค่ะถ้ำวัดถ้ำแฝดก็มี ถ้ำแฝดอยู่ใกล้ๆกันสองถ้ำนี้ก็ลงมาอีกถ้ำหนึ่งนะคะ ก็เป็น ถ้ำแฝดคู่ๆกันนะคะ ลงมาไม่ลึกค่ะ เป็นถ้ำเล็กๆก็ลงมา พากันมากราบพระขอพรแล้วก็มาทำบุญตามกำลังทรัพย์ของเราเนาะก่อนจะออกเดินทางไปเที่ยว ที่อื่นต่อก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ พี่อ้อยก็พาชมประมาณนี้ พอกราบพระเสร็จพี่อ้อยก็พาเพื่อนมาชมบรรยากาศโดยรอบของวัดถ้ำแฝดนะคะ ก็เป็นภูเขาลูก เล็กๆนะคะ แต่ก็สูงอยู่พอสมควรก็จะมองเห็นวิว อ่านี่ก็เป็นอ่าศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ พี่อ้อยก็ได้มาถ่ายรูปคู่กับศาลเจ้าแม่กวนอิมเนาะก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงาม อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟของวัดนะคะ แต่วันนี้ไม่น่าจะเปิดนะคะ เพราะเป็น วันที่หนึ่งน่าจะหยุดนะคะ อันนี้ก็พี่อ้อยก็พาชมบรรยากาศรอบๆวัดถ้ำแฝดนะคะ ก็จะมองเห็นวัดถ้ำเสือ อยู่ไกลๆริบๆนะคะ พี่อ้อยก็พา ชมบรรยากาศแล้วก็จะพาเดินพาเพื่อนๆเดินมาที่ อ่าศาลาที่อยู่บนยอดเขาเล็กๆนะคะ ที่เก็บ อ่า อัฐิของหลวงปู่สำริดนะคะ ที่ ท่านสร้าง เจ้าวาดอดีตวัดเจ้าวาดที่สร้างวัดถ้ำแฝดนี้นะคะ ก็จะมรณะแล้วนะคะ พี่อ้อยก็ได้มากราบ ขอพรนะคะ ที่นี่เป็นสรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่สำริดนะคะ เพื่อนๆพี่อ้อยก็ได้พากันขึ้นมากราบ แล้วก็ทำบุญตามกำลังทรัพย์ไปแล้วก็พอกราบเสร็จก็พากันลงมาที่บริเวณร้านกาแฟของวัดนะคะ ก็จะชมบรรยากาศนั่งพักผ่อน หย่อนใจเล็กๆน้อยๆก่อนออกเดินทางไปที่อื่นนะคะ ก็เป็นบริเวณที่ทางวัดจัดให้เราดื่มกาแฟแล้วก็ชมวิวนะคะ แล้วก็นั่งแล้วก็ถ่ายรูปประมาณนี้ ท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ